กราบสบายดีพี่น้อง กราบสบายดีเด้อ กราบสบายดีตอนค่ำๆ พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อ มีมือนบข้างเดียวพี่น้อง เพราะว่ามือหนึ่งจับโทรศัพท์เนาะ
แม่น
แล้วกะกราบสบายดีตอนค่ำๆ พี่น้อง แล้วกะ
ต้อง
กัปตันหากะเข้ามาแต่นาพี่น้อง ขนเครื่องขนของเข้ามาแต่นา แล้วกะมื้อนี้กะสาวจอยเขานั่งรถไถเข้ามานำพี่น้อง
แม่น
นั่งรถไถเข้ามานำ แล้วกะกัปตันกะสาวแพงพี่น้อง สาวแพงกะปั้นกบน้อยให้สาวจอยพี่น้องเอ้ย กบน้อยซื้อมาโลละ 100 บาท แบ่งให้สาวจอยนำพี่น้อง แบ่งให้สาวจอยเพิ่นเมือกินกับเฒ่าแม่
สองคน
เมือกินกับเฒ่าแม่เพิ่น แล้วกะกัปตันกะสิไปขึ้นหมากลำไยให้สาวจอยพี่น้องเอ้ย
แม่น
หมากลำไยขนวนหลายเด้จอย หมากลำไยขนวนหลายพี่น้อง
ไป สวัสดีป้าลุงเร็ว
สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุง
อยู่ไส
สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุง
<laughs> สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุง เข้ามาแต่นาก็มาเปิดเสือคอขาดพี่น้อง สองขวด แล้วกะเมื่อยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดนาแล้วนาแล้วกะ แล้วนาแล้วกะดีอกดีใจพี่น้อง เมื่อยมาโดนสองทุ่งพี่น้องเอ้ย นาแบะ นาแม่บ่าวกัปตัน แล้วกะนาป้าเมาพี่น้อง แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ หากะแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ขอขอบอกขอบใจ FC ที่คอยให้กำลังใจเนาะ แล้วกะกัปตันก็สิไปขึ้นเอาหมากลำไยพี่น้อง ให้สาวจอยเมือกิน โอเค ตอนนี้บ่าวบอยกะพี่น้อง ล้างรถถอกรถไถเมือส่งป้าเมาพี่น้องเอ้ย ล้างจอกล้างจักร นี่ ล้างจักรสูบน้ำพี่น้องนี่ ล้างจักรสูบน้ำ แล้วกะล้างสายดูดน้ำ ล้างตีนรถ ล้างไถ เพื่อเก็บไว้ปีหน้าพี่น้อง ย้านสนิมกิน
ลืมแล้วพี่น้องเอ้ย ลืมปิดได
<laughs> ลืมปิดได ล้างดีแล้วรถนี่ ล้างดีเลยเด้นะ โอบๆ อยู่นี่ ทั้งพื้นมันนี่นะ มีแต่ขี้ตมนี่ โอ้ย ไปให้ป้าเมาล้างรอบสองคะแนวนี่ นี่ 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 ปิดได <laughs> โอ้ย สาวจอยกำลังสิล้าง ปิดไดปาสาวจอยอีก
คือว่าล่างแล้วล่างอีกอยู่
นี่น่ะขี้ต้มเป็นอบอบอยู่เจ้าบ่เบิ่งดูนี่
นี่
นี่น่ะผู้
เอาฟัง ทางนั้นมันคืองามแท้
<laughs> ล้างรถได้เนาะบาดนี่เนาะเออพี่น้อง ขี้ต้มอบอบอยู่
โอ้ ล่างนะ ล่าง
ล้างแต่ทั้งเทิง ข้างนี้พัดบ่ล้าง
พี่
นี่ เบิ่งเอา เน้นเนาะเล่นไอ้เน้นรอบเครื่องเนาะนี่ รอบเครื่องมานี่ เอาเน้นเนาะ
พังทั้งหน้าเพราะว่าขี้ต้มเต็มอยู่
ให้ว่ามาเอาไปแซ่เอา
บอกเราเด้อ
ตาลายพี่น้อง
บอกเราเด้อเจ้าได้เล่าบ่เห็นเดี๋ยวสนิมกินนะ
พี่น้อง แล้วกินน้ำเขียวตาลาย
ฮะอีหยังก็จอย
แล้วกินน้ำเขียวตาลาย
กินน้ำเหลือง
น้ำเหลืองพี่น้องตาลาย
กินชาอุยชิ
โอ้อีชิวะโอ้แล้ว
โออิชิตาลายโอ้ย เอาลงนะแม่ไทยเฮานะ
แป๊บนึง ฮะ
ไทยเฮาบ่เอาลงบ่
บ่สิถอยไป
โอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวกัปตันก็สิเอาบันไดไปขึ้นเอาหมักลำไยให้สาวจอยแล้วก็สิเมื่อส่ง
พี่น้องเนาะ
แล้วก็สิเมื่อส่งสาวจอยพี่น้อง
ไปครับกล้องมา
เออ ให้สาวจอยไปตากล้องเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วจอยเป็นคนที่ไปปีนต้นไม้เนาะ
สำบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ
FC ทุก
สบายดีตอนของ
ท่านทุกหม่องสมองสบอน
นี่ได้สาวจอยมาเป็นตากล้องให้
ซ่อง บ่าวกัปตันคือเก่าพี่น้อง
ดำหน้าแล้วแล้วก็ นั่งรถไถหันรถไถกับสาวจอยแล้วก็
แม่
เข้ามาบ้านพี่น้อง กัปตันก็ส่วนจอยมาบ้าน กัปตันว่าสิแบกสิขึ้นมาลำไยให้นาง สิขึ้นมาลำไยให้จอยแล้วแล้วนะ เออ
ไว้แล้วมันกัน ทองจ้างเนาะ
เดี๋ยวเอาบันไดก่อน
ทำดาวพี่น้อง
เราต้องใส่บันได
เออ
ถ่ายอยู่ตอนนี้นะ
เออ
เอาถ่ายอะไรคือหูว่าหูว่า
บ่นี่
เราต้องเอาบันไดไปขึ้นเอาหมากลำไยพี่น้อง
หัวคันไดแมว
บันไดบันได
บันไดหมู่แม่นหัวคันไดพี่น้อง
หัวคันได
เออนั่นแหละ เออว่าพี่แหละ
คือมาโบราณนี่อย่ายางไว้เด้อโทรศัพท์ข่อยมันบ่กันสั่น
เออเออ
ง่ายๆบ่อยู่เนาะ
หัวคันไดว่ะ
หัวคันไดพี่น้อง
พี่ว่าคันไดเหรอพี่
โอ้ย
คันไดเหรอตัวนี้ว่าคันได
โอ้ยพี่น้อง สร้างกำแพง
บันไดเยอะเลย นี่พี่น้อง
ของผา
น้อยได้นี่นะหากินยาก
กบน้อยพี่น้องเอ้ย
คนกบน้อยใส่หน่อไม้ส้มพี่น้อง
ว้าข่าวกันดีได้
สาวแพงแบ่งให้สาวจอยพี่น้องเลย
มาฉันจะเป็นมือกล้องให้
โทรศัพท์บัวกันสั่นไป
สบายดีลังไม้สาวแพงพี่น้อง
เห็นมือกล้องแล้วอยากหอมแก้ม
ต้องมาพูดเลย เคยถามว่าเห็นมือกล้องน่ะอยากหอมแก้มพี่น้องเอ้ยสาวแพงเรามาต้องมาพูดเลย
หมากลำไยครับก็อยู่ใกล้ปู่ที่ ตอนเพลงงานเว้ยมันสั่นยุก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 
เอ๋ของเอ๋นะ โคตรเกินพี่น้องคุณ
พูดเกิน
อาคุณยาไปมาสิ จะชิมน้ำตันเลยนะ
พูดเกินสาวจอยวะ
มาสัญญาไปมาสิ
เดี๋ยวฮักเอา เดี๋ยวเสียวลงให้ซิมก่อน
นวลหลายหลายเฮ้ยอัน เนื้อมันสิเป็นเนื้อกรอบ
แต่ ในวัดเนี่ยมันนุ่นโบราณนะพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวให้สาวจอยซิมก่อน คอยได้เป็นคนกล้านี่กล้าเบี้ยมันนี่จอย
ไปได้เนมน้อยเนาะ เนาะ
ๆนวลหลาย
เปียกสุกไปเลยวะ
สุกพันมันกรอบเนื้อมันกรอบ
มันบ่ทันสุกปานใดหามเลย
เห็นบ่
คันสุกนี่แห้งคัก
เนื้อมันโอเคเลยเนื้อ
พักนั่งเนี่ย ไอ้เอ้ยเบิ้งใครเนี่ยฮะ
ห้ามเอาอัน <coughs> เอาให้ปลาเล้าเนี่ยเด้อผู้อันหนึ่ง เราอยากกินเราอะเราว่าเอามือนะ
ใช่ปลาเรา
เอาอยู่ในเฮือนป้าเด้อบ่แม่นติ สาวแพงก็แล้วว่าให้มันสุกก่อนเด้อป้าจักสิแบ่งให้กิน
เราอยู่บ่ถามดูน่ะถามโม่ดูน่ะ จอย จอย มาหับเด้อแม่หมากลำไยเนี่ย
มันคือมาจากซุปว่ะ
มันเนื้อพันกรอบมันทันละสุก
ใช่
หากินโอ้ย
อุ้ยหอมเลยหอมคือหอมโปกนะ
แม่นเฮ้ย มันยังบ่ทันอยากสุกหามเอ้ยมันยังเขียวอยู่
เอาไปยังเธอ บ่ เอาไปยัง
มันสิเบิดก่อน
โอ้ยมันก็เบิดเออ
มันสิเบิดก่อนเว้ย
มันซุกก่อนเออ
ตัวนี้หมากน้อยเลย
โอ้ยให้ไป พี่น้อยไม่อยากซุปเลยนะ
หากได้เนื้อมันลายอีดี
โอ้ยป้าคุณ
ห้ามคือบ่ขึ้นกกมันโหลด
ขึ้นเอาบ่ได้แล้ว
แตกเลย
หืม
บ่ซุปเหมือนกันคือ จะมีนอน
จอย
ไปหับอีกเฮ้ย
อ๋อ โอ้ยเอ็มมาแต่นั้นหน้าเฮ้ย
เฮ้ยเสยบ่ ฮะจอย
เออ
เจ้าเฮ้ยกับไผนั่นน่ะ
หาเด็กกับเราเหรอ
โอ้เจ้านี่โพดแล้ว
ให้พ่อได้แหละเว้ย
ป้าตัวสาวจอยเฮ้ยว่าซาน
เอาเนาะหล่นอะไร
ลงปากไปเนาะเฮ้ย
ลงปากพี่น้อง
เคยห้องกันเฮ้ยโตไปใช่กะ
แมง
ห้องแม่ข่อยกะเฮ้ยติจอย
แล้วจอยลงปาก
เฮ้ยได้เนาะห้องแม่ข่อยกะเฮ้ยได้เนาะตัวนั้นเนาะ
ว่า เอื้อยดำ
มีแต่เอื้อยดำและห้องมีแต่เอื้อยดำและห้องเพิ่นเฮ้ย
เออครับ
เออ
จะเขาจะห้องบอกแล้วนะถ้าจะห้องเอื้อยกับหมวกคือพี่น้อง นะฮะเอื้อยจะดำมาเกินไปพี่น้อง แม่ เฮ้ยทำอะไรให้เป็นเหยียบเขาเป็นเหยียบให้อะไร
จากมือเอาเท้ามาลาบ
พอเนาะ ปลาให้มันสุกก่อนเนาะ
มันกระหล่นบ่ฮะมัน
ตอนปิดเด้ ปลาตัวพี่น้อง
มักลำไยเนื้อเน้นๆ
เนื้อมันนะโอ้ พันเนื้อได้พี่น้องนะบ่แม่นพันกระดูก
เนื้อกรอบ
มาเบิ่งดูเลยมาเบิ่งของไอ้เมทัลเลย มาเบิ่งของเมทัล
ห้องแม่เฒ่ายังบัดนี้
เราให้มาซีมอยู่
มักลำไยแล้วนี่
นี่เรามาซีมดูเราไผสีแซ่บล่ะ
โอ้ยแนวบ้านละห้าได้นี่นะน้อยๆนี่ อ๋อ บ่เห็นจักเถื่อคือดกแท้อันนี้
น้อง เฮ้ย
ป้าดกแท้ดกว่า
กินเพียของโตน่ะ ว้ายนี่นะบาลำไยไปอยากกินของเฮาบ่นี่
อยากซีมของโต้
โอ บ่นี่สั่งเป็นเว้ย
ป้า
มาจากบ้านนั่นดูอย่ามากินของเฮา
มันโพดมันโพได้อันนี้นะ
โอ้โหลำไยอย่างนี้
ป้าบ่เคยเห็นนะ
จักผู้เจ้าเขาอนุญาตหรือบอกกินเลย
ประมาณนี้แหละ
แล้วอากันแล้วมึง เอาไปใช้บัตรนี่
สมัครมาเลยแล้ว
เดี๋ยวสิคืนให้แม่ตู้เราขอกินอยู่ เราอยากพันของเฮาเราอ่ะ
ให้มันสุกก่อน
บกหักไปเลยเนาะ พันของไอ้เฒ่าบกหักวันไหนวะ
ได้ให้ซอจอยซองงานนึงมันบ่อยากสุกนาน
บกหักวันไหนพี่น้องพันนี่ กระดูกพันกระดูก
ห้องพ่อใหญ่ห้องพ่อใหญ่ชมน่ะเบิดแล้ว
หักดกหักดกอี ดกอีหลีพี่น้อง
มาผู้ชายให้ดอกกันนี้
ตาสะออนอีหลีดกอีหลีนี่นะ
ฮะ
แอคชั่นใส่กล้องอีกพี่น้อง
แอคชั่น แอคชั่น มันดุกดิ ปลาตัวดุกดิ
บ่เคยเห็นเลยเนี่ยหำ
พันกระดูก
หากะสิเห็นมื้อนี้แหละ
พันกระดูก
นี่ใช้พันธุ์ซี้นนะแม่เฒ่า พันธุ์ของหลานชายน่ะ พันธุ์ซี้น เอามาซีมใส่กันมึงดู แล้วจะรู้ว่าใครซี้นกว่ากันนะ แม่เฒ่า เอามาชิมดู อันนี้พันธุ์ซี้นนะ มันก็เด้อ
ส่ำกัน
หวานพอ
คือกันนะ
ส่ำกันเนี่ยว่ะ
คือกัน เจ้าแม่เฒ่าเอาพันธุ์นำเฮาบ่จัก
โอ้ ข่อยรอ ข่อยรถซื้อเอา
ติดในมันได้
บ่ติดคือกันนั่นแหละ
คือกันหำเอ้ย ของเราหอม ของเราน่ะพันธุ์ซี้น ของเฮาน่ะพันธุ์กรอบ
กรอบนะของเฮาต้นน่ะ พูด ต้นพันธุ์กรอบ
เฮ้ย เฮ้ย จอย เอามาให้แม่เฒ่าซิมดู ต้นน่ะพันธุ์กรอบของเฮา อันนี้ของแม่เฒ่านี่พันธุ์ซี้น นี่ตัวนี้สิขายได้เงิน
เดี๋ยวสิเอางาใหม่
มันเบิดหลายๆ เลย มันหั่นนะ นั่นนะ นั่นต้นน้อยๆ นั่น สิเบิดแล้ว
สาวจอยมาเห็นแล้วพี่น้อง
พี่น้อง
เอาปากเด้อดูเฮ้ย เต้นใส่แล้วเด้อปากเด้อโลด มันคือโพดคือโพแท้
นะ เออ พี่น้องเอ้ย เข้ากับพี่ อ่ะ ยายคือมา ยายเนี่ย ฮะ
เราเอามา เราเอามาให้เฮาพันธุ์ของเจ้ามาบ่เฒ่า เราเอามาให้เฮากินพันธุ์ซี้น
เออ บ่
ไม่ให้บ่าวกัปตันชิม เฮ้ย มาซิมของแม่เฒ่าดูพันธุ์ซี้น พันธุ์ซี้นของเฮาน่ะพันธุ์กรอบ อันนี้พันธุ์กระดูก อันดุกๆ เนี่ย
เดี๋ยวๆ อันนี้มันเป็นอะไร
ฮะ ซื้อกกมันมาปลูก ของเฮา
บ่าวกัปตันลงมาเลยพี่น้อง เอาหมากลำไยมาซิม แต่ละต้นบ่คือกัน มาสู่แม่ใหญ่กินพี้ สู่แม่เจ้ากินพี้ บ่าวก๊อฟ
หวานนะ
แบ่งให้อันนั้นนำ แบ่งให้พี่น้องเพื่อนบ้านนำพี่น้อง
ขอบใจเด้อ
เบิ่งนะ ให้เบิ่งนะ เบิ่งนะ เบิ่งนะ เบิ่ง
เออ
มาซิมดูค่ะป้า บ่คือกัน ในแซ่หมากอัน หมากลำไยซีนนะสาวจอย เฮ้ย
ใช่หมากลำไย
แม่เฒ่าเอาให้พวกหนึ่งให้บ่าวกัปตันซิมเนาะ
พี่ พันธุ์เดียวกันหมดจ้า โอ้ย
บ่ ของเฮาน่ะกรอบ ของแม่เฒ่าน่ะซีน
หวานเลยของเรา
ตัวไหนน่ะ
แม่เฒ่าก็ออกกล้องงาม แต่ไทยซื้อหนึ่งสิ่งก็ให้กับสเกิร์ต
ยายฮู้ได้มาหลักได้จังหน่อย ทั้งเนื้อทั้งหวานว่าพันธุ์ของเรากะ
คือกันเลยเนาะ
คือกันเลย คือกันเลย
ได้ปะนะ
โอ้ย อยากหัวจ้ะ
สบายดีพี่น้อง ซิมหมากลำไย เนื้อหลายพี่น้องเอ้ย
มันก็หาย มาเริ่มแต่เช้า
เอาหมากลำไยมาให้แม่เฒ่าบ่ฮอดจักเทื่อ
บ่แน่มึงแต่เฮาบ่หาเฮาเลย
โอ้ อู้ ว้าย เดอเดมอน เฮ็ดน้ำเตื้อมอยู่
โอเค มาพี่น้อง มาฮอดส่ำนี้กัปตันสิปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง
เด้อพี่น้อง
สบายดี สบายดี
พี่น้องเด้อ
ฝากใหม่ ฝากใหม่ เขาบ่ได้ยิน
ฝากติดตามช่องสาวจอยพี่น้อง
สาวจอยหยัง
สาวจอยธรรมดาค่ะ
สาวจอยธรรมดาค่ะ
จอยยังเอ่ย จอยธรรมดา
เออ สาวจอยค่ะ นางไม่แคร์ค่ะ นางบอก
ว่าแบบสาวจอยค่ะ
ชื่อช่องสาวจอยค่ะ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ กัปตันสิปิดคลิปเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง สบายดี สบายดี